สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับเช้าวันนี้เราก็นำข่าวดีมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ซึ่งในเช้าวันนี้เรานำข่าวสารมาจากบางกอกอินไซต์นั่นเอง บิ๊กตู่เคาะขยายมาตรการลดค่าครองชีพ สาม เดือน พร้อมชงครม.ในวันอังคารนี้นะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการเคาะขยายมาตรการลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน สาม เดือน โดยจ่อรีดค่ากลั่นน้ำมันเข้ากองทุน แล้วก็ช่วยลดเบนซินทันที หนึ่ง บาทต่อลิตร โดยเตรียมชงครม.ในวันอังคารนี้นะคะ นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินายกุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงาน ร่วมกันแถลงภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการเรียกประชุมทีมเศรษฐกิจ เพื่อหารือมาตรการบรรเทาผลกระทบประชาชนจากวิกฤตพลังงาน ทั้งนี้ที่ประชุมก็ได้มีการเห็นชอบให้ขยายเวลามาตรการช่วยเหลือประชาชนบางส่วนที่ใกล้หมดอายุในเดือนมิถุนายนนี้ต่อไปอีก สาม เดือน นั่นก็คือตั้งแต่กรกฎาสิงหาแล้วก็กันยายนนะคะ มาตรการที่จะมีการต่ออายุออกไป ก็จะได้แก่มาตรการส่วนลดราคา เอ็น จี วี สำหรับรถแท็กซี่ แล้วก็ส่วนลด แอล พี จี สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองส่วนมาตรการที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือการขอความร่วมมือกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันให้นำส่งกำไรส่วนหนึ่งจากการกลั่นน้ำมันเข้าสู่กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง โดยคาดว่าจะจัดเก็บค่าการกลั่นน้ำมันดีเซลได้ประมาณ ห้าถึงหกพัน ล้านบาทต่อเดือน ส่วนการจัดเก็บค่าการกลั่นน้ำมันเบนซินประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อเดือน ก็จะนำไปลดราคาน้ำมันเบนซินให้กับผู้ใช้ทันที ซึ่งจะส่งผลให้ราคาน้ำมันลดลง หนึ่ง บาทต่อลิตรทันทีนะคะ และขณะเดียวกันก็ยังจะขอความร่วมมือโรงแยกก๊าซให้แบ่งกำไรส่วนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง คาดว่าจะจัดเก็บได้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อเดือน ขณะที่กระทรวงการคลังก็จะเสนอมาตรการทางภาษี เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว นอกเหนือจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่รอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ก็จะมีการเสนอให้บริษัทเอกชนที่นำพนักงานไปท่องเที่ยวในเมืองรอง สามารถหักลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า ส่วนในเมืองหลักก็สามารถลดหย่อนได้ ห หนึ่งจุดห้า เท่านะคะ นอกจากนี้นิติบุคคลยังสามารถลดหย่อนภาษีจากการจัดงานอีเวนต์ในต่างจังหวัดได้อีกในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ แล้วก็ยังมีมาตรการที่จะขอให้ภาคเอกชนช่วยการประหยัดพลังงานด้วย ซึ่งมาตรการทั้งหมดนี้จะนำเข้าสู่ที่ประชุมพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีมาตรการใหม่ๆหรือจะเป็นมาตรการตามที่แจ้งไว้ในวันนี้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องเบี้ยพิเศษผู้สูงอายุนะคะ ตรงนี้ผู้สูงอายุหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าตกลงแล้วเดือนกรกฎาคมจะได้แน่นอนใช่ไหม ตรงนี้นะคะ ทางกรมกิจการผู้สูงอายุก็ได้มีการแจ้งมานะคะว่าเงินเพิ่มพิเศษสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุจะได้รับก่อนเดือนกันยายน หกห้า อาจจะเป็น สิบ กรกฎาคมก็ได้ สิบ สิงหาก็ได้ หรือจะเป็น สิบ กันยายนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คงจะต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้งบประมาณมาแล้วนะคะ ก็ยังคงอยู่ในช่วงของการจัดสรรงบประมาณ ถ้าเกิดเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะส่งมาที่กรมบัญชีกลาง แล้วทางกรมบัญชีกลางก็จะทำการโอนเงินเข้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทุกคนนะคะ แต่ตรงนี้ยังไงก็ตามได้รับแน่นอนทุกคนที่บอกว่าจะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้เนี่ยเขาติดเรามาแล้วตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ ถ้าได้ในเดือนกรกฎาคมก็จะได้ทีเดียวทบเลย สี่ เดือน แต่ถ้ากรกฎายังไม่ได้เราก็ยังได้ในอัตราเดิมก็คือ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามขั้นบันได พอไปถึงเดือนสิงหาก็จะทบให้ ห้า เดือนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสิงหายังไม่ได้อีกจนถึงกันยายน ซึ่งตรงนี้จะได้แน่นอนเราก็จะได้ทบทีเดียว หก เดือน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ยังไงก็ตามได้รับแน่นอนในส่วนที่เพิ่มเติมให้ตรงนี้ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราแค่มารอลุ้นกันนะคะว่ากรกฎาได้ไหม เพราะว่าก็มีข่าวแว่วๆมาว่าจะพยายามให้เงินตรงนี้สามารถโอนเข้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุได้ภายในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านสอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าแจ้งข่าวแต่ยังไม่เห็นมีวันที่กำหนดแน่นอนออกมาเลย ก็คือตอนนี้เนี่ยทางกรมกิจการผู้สูงอายุเขายังไม่สามารถแจ้งวันให้เราได้นั่นเองนะคะ เพียงแต่บอกช่วงเวลาคร่าวๆมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะพยายามทำให้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะ นั่นก็คือสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายๆคนสงสัยว่าคนเก่าจะใช้ได้จนถึงเมื่อไหร่ เนื่องจากว่าข่าวสารตอนนี้ก็คือคนใหม่รวมถึงคนเก่าทุกคนจะต้องลงทะเบียนใหม่ภายในเดือนสิงหาคมนี้ แต่สำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่านะคะ ก็คาดว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าน่าจะใช้ได้จนถึงเดือนกันยายน หกห้า แล้วเขาเปิดให้เราลงทะเบียนในเดือนสิงหาทุกคนต้องมาลงทะเบียนใหม่หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือว่ากลุ่มเปราะบางที่เดินทางไม่สะดวกรอบนี้ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยเหลือดูแลถึงบ้านเลยนะคะ ไปให้ลงทะเบียนตามบ้านก็คาดว่ารอบนี้น่าจะไม่มีการตกหล่นแน่นอน แล้วก็เงื่อนไขหลักเกณฑ์สำหรับคนที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ผ่านก็มีความกระชับ มีความ ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคนที่มีรายได้จริงๆ ไม่ได้มีรายได้น้อยก็น่าจะถูกตัดสิทธิ์ไปเยอะเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวเราก็คงต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าวันที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนจะเป็นวันไหน แต่ว่าน่าจะเป็นในช่วงภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะแล้วกลุ่มสุดท้ายที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมนั่นเอง หลายๆคนยังสอบถามเข้ามาต่อเนื่องนะคะว่าตกลงแล้วเราจะมีโอกาสได้ลดอัตราการส่งเงินสมทบต่อไปอีกไหม เพราะว่าการลดอัตราเงินสมทบจะสิ้นสุดที่เดือนกรกฎาคมแล้ว ตอนนี้คาดว่าน่าจะไม่มีการต่ออายุแล้วนะคะ เนื่องจากว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่นได้ออกมาพูดแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลดอัตราเงินสมทบต่อไปอีกก็เกรงว่าจะกระทบกับเงินกองทุนประกันสังคมนั่นเองนะคะ และสำหรับเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ หากใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ